สวัสดีครับ ชื่อต้นนะธวัชชัยสุขระชูครับผม ประกอบอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจเบเกอรี่ครับผม ทำขนมปังไส้ทะลักตอนที่ยุคกำลังบูมๆนี่ก็คือ รายได้เยอะพอสมควรครับ ตอนนี้ก็มาช่วยงานกับทางวัดครับ เป็นงานอดิเรกครับ เป็นพนักงานบริษัทครับผม แล้วก็ พอจุดอิ่มตัว เรื่องเงิน ก็ออกมาทำเป็นของตัวเองครับผม ก็ได้สูตรขนมปัง มา แล้วก็มาพัฒนาต่อยอด ตอนที่ยุคขนมปังไส้ทะลักดังๆครับที่เหมือนขนมปังเยาวราช ผมก็ทำขนมปังออกไปขายตามแย่งเราไม่แย่งตลาดลูกค้าในกรุงเทพครับ แล้วก็ไปขายตามตลาดนัดตามมหาลัย บริเวณรอบชานเมือง ยุคนั้นก็ถือว่าวันละประมาณ 8,000 ถึง 10,000 ก็ มีเงินเก็บมาจากตรงนั้นครับ เยอะพอสมควรครับผม ความประทับใจ เป็นเรื่องที่เสียสละมากกว่าครับ ก็ตอนนี้มาช่วยงานกับหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดศรีเรืองบุญครับ แล้วก็เอาเวลาส่วนตัว มาช่วยงาน ช่วยวัด แล้วก็พัฒนาเห็นวัดพัฒนาแล้วรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึก ปลื้มไปกับท่านเจ้าอาวาสแล้วก็วัดด้วยครับผม แนวคิดวิธีการทำงาน ผมจะเป็นคนทำงานเร็วครับ แนวคิดมันจะมีแบบเป็นแบบแผน เวลาคุยงานกับอย่างทำงานกับทางวัดเราก็คุยแบบแผนเป็นรวมๆแต่จะทำงานกันชอบคนทำงานเร็วฮะ เร็วแล้วแต่จุดหมายแล้วก็ไปถึงจุดหมายเดียวกัน มีแฟนมีลูกน้องครับดูแลอยู่ครับผม แล้วก็ที่บ้านก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง เงินมากเท่าไหร่ ก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินครับผม อืม ผมว่ามันอันนี้ ผมคิดพอเริ่มโตขึ้นผมคิดว่า อะไรที่ทำเพื่อส่วนรวม มันรู้สึกมันดีใจ มันดีใจมากกว่า ครับเงินมันเป็นส่วนหนึ่ง ผมว่าผมมีครบทุกอย่างแล้วมากกว่าพี่ ผมมีบ้านมีรถมีลูกมีครอบครัวผมมีครบหมดแล้ว เพียงแต่ผมหาเพิ่มแล้วมันเหนื่อยขึ้นผมก็รู้สึกว่า ผมมีในระดับที่ผมมีแล้วผมสบายใจ ครับผม เด็กๆอยากเป็นเชฟมั้งครับพี่ แค่ช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็ไม่ได้เรียนมาทางนี้โดยตรง ชอบทำอาหารพี่ทำกับข้าวอร่อยพี่ ตอนนี้ไม่มีความฝันพี่ แต่มีความสุขกับปัจจุบันพี่ มีทุกวันนี้มีความสุขพี่ มีลูกมีครอบครัว มีสิ่งที่ช่วยเหลืออย่างผมช่วยเหลือวัดนี่วัดมันไม่มีคำว่าสิ้นสุดพี่มันพัฒนาได้อีกไกล แล้วเราอยู่ในทุกความสำเร็จทุกความเปลี่ยนแปลง มันเจริญขึ้นเจริญขึ้นแล้ว อย่างมีคน ถามมีคนทักเราเคยช่วยที่นี่ที่นี่ใช่เราไหมเลยผมรู้สึกว่าผม ประทับใจ ชีวิตคือปัจจุบันมากกว่าพี่ เกิดมาทำไมผมว่าเกิดมาก็ต้องทำให้มันดีอะพี่พัฒนาตัวเอง พัฒนาศักยภาพ ความจริงนะครับเงิน ไม่ใช่ ความสุขทั้งหมดนะครับแต่ความสุข คือสิ่งที่เราทำทุกวันครับ